เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ark Survival Evolved แหมมาเปิดกับลูกๆของเราทั้ง 3 ตัวเลยนะฮะ จาก part ที่แล้วเนาะที่เราจับพี่คอยาวได้นะครับเนาะเดี๋ยว part นี้ผมจะไปจับตัวฟาร์มของกันนั่นเอง ฟาร์มของในที่นี้คือฟาร์มอะไร ฟาร์มหินกับฟาร์มเหล็กนั่นเองนะครับ ก็คือเจ้าแอนคิโลซอรัสนะครับ กับอีกตัวหนึ่งคือผมจำชื่อมันไม่ได้แฮะ มันมี 2 ตัวแหละที่ฟาร์มเหล็กกับฟาร์มหินนะครับ เดี๋ยววันนี้จะจับ 2 ตัวนั้น แล้วก็เดี๋ยวผมจะจับนกยักษ์ด้วยก็คือเจ้าแอนกิโลซอรัสไม่ใช่แอนกิโลพูดผิด มันชื่อว่าเจ้าอาเจนนะครับ ผมก็จำชื่อเต็มๆของมันได้อาเจนทวิสอะไรสักอย่าง แต่ว่าการที่เราจะไปจับพวกนี้ได้เนี่ย เราต้องเตรียมลูกดอกยาสลบจำนวนมากมายมหาศาลกันเลยทีเดียวเชียวโอเคเดี๋ยวผมขอทำลูกดอกยาสลบเยอะๆเลยแล้วกันเนาะอ่ะสักโอ้โห80 ดอก น่าจะพอนะ80 ดอกน่าจะพอนะยาสลบเราก็มีเหลือเฟืออยู่แล้วเนาะไม่ต้องกลัว เดี๋ยวยานพาหนะที่เราจะเอาไปเนี่ยนะครับ เราก็จะเอาเจ้าตัวนี้เนาะผมจะเอาเจ้าตัวนี้ไปนะครับกับ raptor อีก 2 ตัวนะครับเอาไปคุ้มกันนะฮะอุ้ยเดี๋ยวตัวอะไรตัวอะไรมาตีอ่ะเดี๋ยวก่อนดิโลเหรอเอาละนี้เราก็จะไปฟาร์มเดี๋ยวนะ ทำไมตัวนี้มันลอยอยู่บนฟ้าอย่างนี้ล่ะ มาลงมานี่เดี๋ยวนี้เราจะไปจับนะครับแอนคิโลกับอีกตัวหนึ่งนะครับไปลูกๆของเราทั้ง2ตัวน่าจะพร้อมไปครับ let's go เจ้าแอนคิโลกับอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะอยู่ในป่าแดงเนี่ยแหละทุกคนพื้นที่ที่จะเจอมันได้ง่ายๆ ก็จะเป็นป่าแดงเนี่ยแหละครับเพราะว่าที่ป่าแดงเนี่ยมันมีทั้งหินเนาะมีทั้งหินทั้งเหล็กนะครับเยอะนะครับพวกไดโนเสาร์ที่เกี่ยวกับหินกับเหล็กหรือว่าพวกที่ฟาร์มหินฟาร์มเหล็กเนี่ยมันก็จะติดอ่างทำไมมันก็จะอยู่ในนี้นะครับเดี๋ยวเราไปตามหาเจ้าแอนกิโลกันก่อนแล้วกันเนาะ เฮ้ยคิงคองแล้วผมจะจับคิงคองไปด้วยดีไหนๆก็มาแล้วเนาะไหนๆก็มาแล้วผมว่าผมเอาคิงคองไปด้วยดีกว่าคิงคองนี่เป็นตัวที่เราต้อง tame passive นะครับคือเราต้องย่องไปข้างหลังมันนะครับเอาเบอร์รี่ไว้ช่องศูนย์แล้วก็ย่องไปข้างหลังมันนะครับแล้วก็เข้าไปกดแบบนี้ใส่มันนะครับกด E ใส่มันคือการ tame passive นะฮะแค่นี้เราก็จะได้เจ้าคิงคองมาแล้วโอ้โหแล้วขี่ได้ด้วย คิงคองสุดหล่อเท่เอาเน้นน้ำหนักไว้ก่อนแล้วกันพี่ เน้นน้ำหนักไปก่อนแล้วกันคิงคองแถวนี้มีหลายตัวแฮะไม่ได้มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวอาร์เมอรี่ก่อนเก็บเวลก่อนเก็บเวลพี่คิงคองแล้วกันพี่คิงคองนี่ skill passive ไม่ใช่ skill passive สิ skill คลิกขวานี่ก็จะเป็นการขว้างเรานะครับขว้างยังไงก็คือขว้างแบบนี้เลยนะครับเล็งแล้วก็ ไปเลยจ้านะครับแต่นี่คือ ผมไม่อยากจะขว้างไปไกลนะลูกเดี๋ยวผมจะตกมาตุยเพราะว่าตัวเองจะตกมาตุยก็เลยขว้างไปแค่นี้พอนะฮะแต่ว่าเป้าหมายของเราก็มี 3 ตัวนะครับมีนกเนาะมีนกอาเจนนะครับมีแอนกิโลซอรัสนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวฟาร์มเหล็กนะฮะมี 3 ตัว แต่ว่าตัวอื่นที่เราจับมาระหว่างทางนี่ก็เป็นแค่ของติดไม้ติดมือโอเคเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวผมกลับไปขี่เจ้ากัวโนดอนละกันเดี๋ยวเราไปหาจับเจ้าพวกแอนกิโลต่อแต่เดี๋ยวนะภูเขาเราต้องไปตรงภูเขาเนาะเพราะเจ้าพวกแอนกิโลเนี่ยจะอยู่ตรงภูเขาเยอะนะครับตรงตีนเขาเนี่ยจะอยู่เยอะมากนะครับแล้วก็แถวๆนั้นก็จะมีพวกไอ้นี่ด้วยทุกคนเซเบอร์ทูธนะครับผมก็คิดว่าผมน่าจะได้จับเซเบอร์ทูธกลับบ้านไปด้วยข้างหน้ามีคาโน่อะคาโน่เหรอ มาซี่มาซี่คาโน่ก็คาโน่พี่คิงคองเราก็เดินไวเหมือนกันนะนี่ขนาดเราวิ่งแบบเนี่ยเราวิ่งนำมาไกลแล้วอ่ะพี่คิงคองก็ยังตามทันเว้ยแล้วถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วทุกคนนี่ไงผมเจอแล้วอันนี้จะเป็นตัวฟาร์มเหล็กนะครับผมจำชื่อมันไม่ได้แฮะเฮ้ยไฮยีน่าไฮยีน่าหนีครับไฮยีน่านี่มันต้องล่าเป็นฝูงนะครับไฮยีน่านี่มันไม่กล้าที่จะล่าตัวเดียวเนาะครับเวลามันออกล่าเนี่ยเอาแล้วนะ1 2เออว่ะผมลืมไปว่าไอ้เจ้าตัวฟาร์มเหล็กเนี่ยเวลามันล่านะครับ ไม่ใช่เวลามันล่าสิเวลามันโดนโจมตีนะครับมันจะมากันเป็นฝูงทุกคนนะครับก็คือช่วยๆกันตีนั่นเอง โอเค เดี๋ยวนอกนั้นผมจะทำการฆ่ามันแล้วกันเนาะนอกนั้นผมจะทำการฆ่าแล้วกัน โอเคเอาเนื้อหนังมาเอาเนื้อหนังมาอ่ะกลับไปได้ลูกโอเคตัวนี้กินเบอร์รี่เดี๋ยวผมเอาเบอร์รี่ใส่เข้าไปเลยแล้วกันนะครับโหเวล12โอเคถ้างั้นระหว่างนี้เดี๋ยวผมไปตามหาเจ้าแอนกิโลซอรัสก่อนแล้วกันนะครับผมขอเรียกชื่อที่ผมถนัดดีกว่าผมถนัดเรียกเจ้าแอนกิโลซอรัสว่าเจ้าปุ้มปุ้ยนะฮะผมถนัดเรียกมันว่าเจ้าปุ้มปุ้ยเพราะว่าตัวมันแบบ มันปุ้มอ่ะตัวมันเป็นกลมๆอ่ะเจ้าแอนกิโลอ่ะแต่ผมไม่รู้ว่าแถวนี้มีหรือเปล่านะแต่ปกติผมก็จะเจอแถวนี้แหละนะครับเดี๋ยวขอวิ่งหาก่อนละกันแถวนี้น่าจะมีนะหวังว่าขึ้นไปจะไม่เจอเซเบอร์ทูธนะเซเบอร์ทูธนี่โดนมัน <laughs> พูดยังไม่ทันขาดคำเลยหันซ้ายไปเจอเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะ อาเจนตัวนี้เวลเท่าไหร่ขอส่องก่อนเวล16แล้วทำไมเวลน้อยจังแฮะเวลน้อยเหลือเกินอู้ โอ้ my god ตรงนี้มันบวกกันอยู่แฮะตัวนี้เวล8เหรอตัวนี้เวล16เอ๊ะทำไมมีแต่เวลน้อยๆแฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะ เจอปุ้มปุ้ยแล้วหรือเปล่านั่นใช่ปุ้มปุ้ยหรือเปล่าใช่ปุ้มปุ้ยหรือไม่เจอแล้วทุกคน เจอเท่าไหร่ตัวนี้ขอส่องก่อน52โอ้แล้วตรงนู้นมีแก๊ง raptor อีก ตรงนู้นมีแก๊ง raptor อีกมาเลย อะไรพี่ปุ้มปุ้ยจัดมาพี่ปุ้มปุ้ยจัดมาพี่ อ๋อแอนกิโลคือตัวที่ฟาร์มเหล็กใช่ตัวนี้ชื่อว่าดีโออะไรสักอย่างผมเรียกปุ้มปุ้ยแล้วกันนะผมจำชื่อมันไม่ได้ลูกธนูพังเอ้ยไม่ใช่ลูกธนูพังธนูพัง เข้ามาพี่ เข้ามาเลยครับพี่ เข้ามาสิพี่ นะผมเดินถอยถึงลูกๆผมหรือยัง กลัวว่าถ้าเดินถอยถึงลูกๆผมเดี๋ยวมันจะมาตีลูกๆนะครับเอ้ยเดี๋ยวลูกๆผมจะมาตีไม่ใช่มันจะมาตีลูกๆเอ้ยเขาเลี้ยวแล้วครับเขาเลี้ยวแล้วฮะ เขาเลี้ยวแล้วครับเขาหนีแล้วฮะ หนีแล้วจะหนีไปไหนล่ะครับพี่ พี่จะหนีไปไหนล่ะครับเรียบร้อยฮะ เรียบร้อยครับตัวนี้ก็กินเบอร์รี่เหมือนกันเอาเบอร์รี่ฟ้าไปก่อนแล้วกันเนาะเฮ้ยอาเจนโอเคผมต้องเอาตัวนี้แล้วล่ะผมต้องเอาเจ้าอาเจนตัวนี้แล้วล่ะ ผมต้องจับอาเจนตัวนี้แล้วเพราะว่ามันเข้ามาใกล้ขนาดนี้แล้ว ก็ต้องจับซะแล้วล่ะ สักหน่อยสักหน่อย ขออีกแค่ ดอกเดียวเรียบร้อยฮะ ยิงไม่โดนด้วยแต่ว่าค่าสลบมันเพิ่มนะครับเทมเนื้อเข้าไปครับผมเทมให้หมดเลยแล้วกัน ผมเทรดให้พี่เขาหมดเลยแล้วกันนะเอาล่ะเดี๋ยวผมวิ่งกลับไปดู แอนกิโลก่อนว่าฟื้นหรือยังเอ๊ะ อยู่นี่เหรอ เอ๊ะ อ้าว เอ๊ะ แอนกิโล อ้าว แอนกิโลตายเหรอ อ้าว แอนกิโลตายทุกคน อ้าวมันโดนตัวอะไรอะแอนกิโลโดนตัวอะไรอะ โอ้ เซเบอร์ทูธมันเห็นผมว่ะ ไม่รู้ว่าโบล่าจะใช้จับเซเบอร์ทูธได้หรือเปล่านะ แต่ขอลองก่อนนะ ไม่โดน อันนี้ผมปาไม่โดน นี่ผมปาไม่โดน ดอกนี้แหละโดนแน่ เอาจับได้ด้วย อ้าว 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 อย่าเด้อพี่ อย่าเด้อ อย่าเด้อ ให้ผมใช้ลูกดอกด้วย ผมใช้ลูกดอกน่าจะขึ้นไวกว่า หรือเปล่าไม่รู้ แต่น่าจะขึ้นไวกว่า ดีดเข้าไป ยิงเข้าไป เรียบร้อยครับ เซเบอร์ทูธล้มแล้ว โอเค ผมขอไปเอาเนื้อจาก raptor ก่อนนะ เดี๋ยวผมเอาพวกน้องๆไปนู่นเลยแล้วกัน ให้ไปเฝ้าให้เป็นบริการด ให้ไปเป็นบริการดไหนแล้วก็จับแอนกิโลไม่ได้ละ ก็เอาเซเบอร์ทูธกลับไปก่อนแล้วกัน อ่ะ เทมเนื้อเข้าไป โอเค ระหว่างนี้เดี๋ยวผมวิ่งไปดูเจ้าปุ้มปุ้ยผมก่อนแล้วกันเนาะ ตัวนี้ฟื้นแล้ว โอเค ตัวนี้ฟื้นแล้วครับ เหลือแค่ โอ้โห ฟื้นมาแล้วเวลอะไรกันครับเนี่ย อ๋อ ตีแมงป่องเหรอ เอาเนื้อหนังมาเจ้าแมงป่อง เดี๋ยวสิ แล้วอาเจนผมอยู่ไหนอะอาเจนผมไปสลบอยู่ตรงไหนอะอ๋อ อยู่นี่ โอเค อาเจน ใกล้ฟื้นหรือยัง ขอดูก่อน ขอส่อง โอ้ ค่าความหิวยังไม่ลดเลยแฮะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมวิ่งกลับไปดูตรงนู้นก่อนละกัน วิ่งไปวิ่งกลับเฮ้ยเอาล่ะเราวิ่งกลับมาถึงตรงนี้สักที ยังไม่ฟื้นด้วยแฮะตัวนี้ เซเบอร์ทูธของเรายังไม่ฟื้น อาเจนก็ยังไม่ฟื้น แล้วแอนกิโลเราก็ไม่รู้หายไปไหนแล้วด้วย เดี๋ยวผมไปตามหาแอนกิโลก่อน แหมเสียดายแอนกิโลตัวนั้นผมตุยไปแล้วไม่รู้โดนตัวอะไรตีนะครับ แถวนี้จะมีเจ้าแอนกิโลหรือเปล่า แอนกิโลจ๋าอยู่ไหนลูก ไม่มีเลยแฮะ แล้วตัวผมหิวน้ำด้วยตอนนี้ ขอให้ฝนตกทีเถอะเอ้ย ตรงนั้นมีปุ้มปุ้ยอีกตัวหนึ่งแฮะเวลเท่าไหร่ผมขอส่องก่อน 44 เฮ้ยทำไมปุ้มปุ้ยเวลเยอะจัง ปุ้มปุ้ยตัวที่ผมจำได้ก็เวลเยอะเยอะ แต่ประเด็นคือไม่มีแอนกิโลแล้วเหรอแถวนี้ เอ๊ะแถวนี้ไม่มีแอนกิโลแล้วเหรอ เอาแล้วนี่มันซากตัวอะไรล่ะเนี่ย ซากเซเบอร์ทูธ แล้วมันมาตุยตรงนี้ได้ไง มันโดนตัวอะไรเนี่ย โดนตัวอะไรเนี่ยซากเซเบอร์ทูธอะเฮ้ยแอนกิโลไม่มีแล้วเหรอแถวนี้ อาเจนเราก็ยังไม่ฟื้นซะด้วยประเด็น รู้สึกเหมือน raptor จะเริ่มคืบคลานเข้ามา เอ้ยฟื้นแล้ว เย้ อาเจนเราฟื้นแล้วครับ ผมไม่แน่ใจว่าอานของอาเจนเนี่ยมันสามารถ craft ในตัวได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ อาเจน แอนนี่เมกาโลดอน อ๋อ นี่ไงครับได้ครับ เฮ้ย เราขาดหนังเหรอ หนังกับไฟเบอร์ เอ้ย สบายฮะ จะได้ขี่นกกลับบ้านแล้วเราทีนี้ พอดีเลย เราขี่นกกลับบ้าน แล้วก็พวกที่วิ่งตามกลับได้ก็ให้มันวิ่งตามกลับแล้วกันเนาะ เราขาดไฟเบอร์ใช่ไหม ขาดไฟเบอร์กับหนังเนาะ หนังเราไม่ต้องกลัวอยู่แล้ว เพราะว่าหนังมีเต็มไอ้นี่ไปหมด เต็มตัวของไอ้นี่แน่นอน อะไรนะ เต็มตัวของ raptor แน่นอน ไป ค่อยๆไปกันลูก เอ้ย เดี๋ยวนะ อาหารในตัวของเจ้าปุ้มปุ้ยหมดเหรอ เดี๋ยวผมเต็มไปแล้วกัน เทมไปให้หมดเลยอะไรที่เป็นเบอร์รี่อานของอาเจนขาดอะไรเอ่ยเทไฟเบอร์ได้แล้วขาดแค่หนังเนาะเดี๋ยวเรากลับไปหาแก๊งลูกๆของเราก่อนดีกว่าเอาล่ะแก๊งลูกๆของเราฟื้นหรือยังฟื้นแล้วครับเซเบอร์ทูธฟื้นเรียบร้อยฮะนี่ก็ raptor ขอหนังหน่อยหนังหูหนัง raptor เยอะมาก700กว่าเนี่ยโอเคครับเจ้าอาเจนก่อนละกันถ้างั้นเอาล่ะอาเจนลูกมานี่ เอาล่ะ ทีนี้ก็ครับอ่านให้ได้แล้ว อาเจนของเราหล่อเฟี้ยว โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมเอาอาเจนไปบินหาเจ้าแอนกิโลก่อนแล้วกันให้ลูกๆเราอยู่แถวนี้แหละ น่าจะไม่ซนนะเดี๋ยวผมไปบินหาเจ้าแอนกิโลซอรัสก่อนแล้วกันผมไม่ได้ตั้งค่าให้อัพความเร็วได้แฮะ เดี๋ยวค่อยไปตั้งค่าแล้วกัน part หน้าแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมว่าผมเปิดอันนี้ส่องดีกว่า จะได้เห็นว่ามีแอนกิโลเกิดตรงไหนหรือเปล่าอุ้ย ผมบินข้ามมาถึงฝั่งนี้แล้วเจอแก๊งอัลโลทุกคน เจอแก๊งอัลโล ไม่เจอแอนกิโลแต่เจออัลโลแทนทีนี้ ตัวที่เราอยากได้คือแอนกิโลสิ ไม่ใช่อัลโล อัลโลซอรัสนี่เรายังไม่สามารถจับไหวแน่นอน เราจับไม่ไหวแน่นอนเจ้าแอนกิโล เฮ้ยตรงนั้น เฮ้ยมีทีเล็กด้วย เป็นเล็กซ์ธรรมดาเวล16 จับไม่ไหวแน่นอนตอนนี้ เราไม่ไหวแน่นอน สิ่งที่เรามาตามหาตอนนี้คือเจ้าแอนกิโลนะฮะ ไม่ใช่ทีเล็กหรือแก๊งอัลโลแต่อย่างใด แต่เป็นเจ้าอัลโลนะฮะ เอ้ยไม่ใช่อัลโลอะไร เป็นเจ้าแอนกิโลนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าด้วย แต่ปกติมันจะอยู่แถวตีนเขาแถวนี้แหละ แถวตีนเขาภูเขาลูกนี้แหละจะเจอ นี่ผมบินจะรอบภูเขาแล้วนะเนี่ย ยังไม่เจอเลย บินจนจะกลับไปที่เดิมแล้วผมยังไม่เจอเลยเนี่ยแต่แถวนี้เจ้าอาเจนเยอะมาก เราจะไม่เจอแล้วจริงๆเหรอเนี่ย เราบินจนกลับมาเจอแก๊งลูกๆของเราแล้วเรายังไม่เจออาเจนเลย เอ้ยไม่ใช่อาเจนเรายังไม่เจอเจ้าแอนกิโลเลยแฮะ โอเค ถ้างั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเอาพวกนี้กลับบ้านก่อนก็แล้วกันเนาะ โอเคเดี๋ยวผมหยิบปุ้มปุ้ย โอเค หยิบปุ้มปุ้ยได้แล้ว จากนั้นก็ไป ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาแก๊งนี้กลับบ้านก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะเอาแค่นกมาทีนี้ รอบนี้ผมจะเอาแค่นกมาเพื่อที่จะมาตามหาแอนกิโลนะครับ สัตว์ตัวเล็กๆนะฮะ เช่นพวกเนี่ยเจ้าปุ้มปุ้ย แอนกิโลแรปเตอร์ ดีโลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สามารถใช้เจ้าอาเจนเนี่ยคีบได้นะครับ นะแต่ว่ามันก็จะคูณน้ำหนักไปนะครับ ก็จะบวกน้ำหนักตามที่ ตัวที่เราคีบมานะครับ แล้วสมมุติว่าผมคีบเจ้าดีโลอย่างนี้ใช่ไหม แล้วในตัวดีโลเนี่ยมีสักประมาณแบบ100กิโลอย่างเงี้ยมันก็จะบวก100กิโล แต่มันไม่ได้บวก100กิโลแบบ100กิโลเต็มเหมือนทุกคนนะครับ มันจะลดน้ำหนักด้วยนะสำหรับเจ้าอาเจนนะครับ มันลดกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ามันจะลดน้ำหนักให้อยู่นะฮะ ไปฮะเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า โอเค โอ้โห มาถึงบ้านไปที่เรียบร้อย ไปถึงบ้านเล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันอ้าวมี raptor หายไปตัวหนึ่งด้วย มี raptor หายไปตัวหนึ่งอีกใช่ไหม หายไปตัวหนึ่งจริงด้วยวะผมขอวิ่งกลับไปหาว่า raptor ผมอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่ ติดอยู่นี่ปะโถเอ้ยพี่ครับ พี่ไปติดอะไรตรงนี้นะพี่ ผมทุบหินให้แล้วกัน เอ้ามาติดอะไรตรงนี้เหรอแหมพี่เอ้ยคนอื่นก็ถึงบ้านหมดแล้วพี่มาวิ่งติดอะไรกันตรงนี้โถเอาล่ะตอนนี้เราก็เอาน้องๆนะครับกลับมาส่งบ้านครบทุกตัวละเดี๋ยวทีนี้นะครับผมจะใช้เจ้าอาเจนเนี่ยแหละเหมือนเดิมใช้ไปทำอะไรนะฮะก็คือใช้ไปจับเจ้าแอนกิโลนะครับเพราะว่าภารกิจของเรายังไม่สำเร็จอันนี้ภารกิจของเรายังไม่สำเร็จนะครับก็คือเรายังไม่ได้จับเจ้าแอนกิโลกลับมาด้วยเนาะเอาล่ะเดี๋ยวหัวเช้าพอดีฮะโอเคเดี๋ยวผมเอาอาเจนไปจับเจ้าแอนกิโลกันกลับมาก่อนดีกว่านะครับไปฮะเดี๋ยวเราข้ามไปตอนที่กลับไปจุดเดิมเลยดีกว่านะครับไปครับทุกคน
A few moments later.
โอเค ตอนนี้เราก็กลับมาถึงจุดเดิมที่เราเจอเจ้าแองคิโลแล้วนะครับ แต่ว่าผมเปิดไอ้ส่องไดโนเสาร์ดูก็ยังไม่เห็นเลยนะครับนะยังสังเกตไม่เห็นเลยว่าเจ้าแองคิโลเกิดหรือเปล่าแฮะ ต้องบินดูสักรอบสองรอบเลยผมคิดว่ามันต้องมีเกิด มันต้องมีเกิดบ้าง part นี้ผมต้องจับเจ้าแองคิโลให้ได้ เราจะต้องเอาตัวแองคิโลเนี่ยไปฟาร์มเหล็กกลับบ้านให้ได้นะครับ ผมจะพยายามบินแบบว่าใกล้ๆตีนเขาแล้วกันเนาะ จะไม่บินขึ้นไปด้านบนแล้วกันทีนี้เจ้าแองคิโลนี่ก็ไม่น่าจะหาเอ้ยเดี๋ยว T-Rex เทคเหรอเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อัลฟาเหรอเล็กอัลฟาทุกคน oh my goodness เลือดแสนกว่าถ้าผมจะใช้นกผมบวกสู้ไหวปะเนี่ยแล้วประเด็นคือตัวอัลฟาด้วยประเด็นเป็นเจ้าเล็กอัลฟาซะด้วยสีแดงเถือกไปเลยแล้วเดินเร็วมากเขาเห็นเราแล้วใช่ไหมเขาเห็นเราแล้วหรือเปล่าเท่มากทุกคนเป็นอัลฟาที่ตัวเท่มากแต่เสียดายนะครับพวกอัลฟานี่เราจับไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองสู้กับมันดูแล้วกันนะเอานะ อุ้ยไหวอยู่ครับไหวอยู่ครับผมคิดว่าน่าจะไหวอยู่ฮะ น่าจะไหวอยู่ครับน่าจะไหวอยู่นะฮะ ไม่น่าจะยากไม่น่าจะยากรู้สึกเหมือนเขาจะหนีเราด้วยแฮะใช่ปะ อ๋อเขาตีกลับทุกคนโอ้เขาตีเราเบามากครับ ตีเราเบามากตีเราเบามากเบามาก เบามากเดี๋ยวผมว่าผมน่าจะต้องไปปรับสมดุล damage ของไดโนเสาร์ป่าสักหน่อยแหละนะครับเพราะผมรู้สึกว่ามันเบาไปหน่อยนะฮะ โอ้แต่เขาจะหนีไปไหนละเขาจะเดินไปไหนแล้วเขาจะเดินไปไหนเราอัลฟาไม่น่าจะกัดเราเบาขนาดนี้นะ เออ damage น้อยจริงๆทุกคนแค่200กว่าเปอร์เซ็นต์เองนะครับส่วนอย่างอื่นนี่คือหมื่นกว่านะฮะ โอเคผมคิดว่าผมน่าจะต้องปรับค่า damage ให้กลับมาเป็นค่าพื้นฐานแล้วแหละเพราะอันนี้ผมรู้สึกว่ามันเบาไปหน่อยนะครับมันน้อยไปหน่อยไม่ใช่เบาไปหน่อยพูดผิดนี่ไงอัลฟาไทแรนโนซอรัสได้เขามันมาแล้วก็ได้ที่ใส่หัวมานะครับใส่ skin หัวมาแล้วก็ได้กระโหลกมันมาด้วยนะครับอันนี้น่าจะไปโชว์ได้นะครับมันคือ trophy นะครับน่าจะไปโชว์ได้นะน่าจะปรับค่า damage ผิดพลาดไปหน่อย นะ damage มันก็เลยดูเบาไปหน่อยนะครับเอาล่ะทีนี้ไปตามหาเจ้าแอนคิโลต่อครับไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะวันนี้ตอนแรกเจอทั้ง3ตัวผมน่าจะจับทั้ง3ตัวเลยนะแต่ก็ยังว่านะเนาะนะครับรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้นะฮะรู้งี้จับทั้ง3ตัวดีกว่ารู้ไงไม่เท่ารู้งี้เนาะข้างล่างตรงนั้นก็ไม่มีซะด้วยฮะพาโนแรปเตอร์เพียบแถวนี้มีแต่ตัวอันตรายทั้งนั้นเลยโอ้ยแต่ตรงนี้ไดโนเสาร์เพียบเลยฮะแต่ไม่มีเจ้าแอนคิโลเท่าที่ดูแล้วมันไม่มีเจ้าแอนคิโลแฮะเจ้าแอนคิโลหายากขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยปกติแถวนี้แอนคิโลจะมีเยอะนะทุกคนเจ้าแอนคิโลกับเจ้าปุ้มปุ้ยเนี่ยจะมีเยอะมากแถวนี้ที่ผมบินอ้อมจนกลับมาที่เดิมแล้วทุกคนไม่เจอเจ้าแอนคิโลเลยครับแอนคิโล3ตัวนั้นเป็น3ตัวสุดท้ายของเผ่าพันธุ์ไหมเนี่ยบ้าเอ้ยผมไม่น่าแบบไม่น่าชะล่าใจเลยตอนแรกไม่น่าไปทำให้น้องตุยเลยตอนแรกมันไม่มีแล้วแหละทุกคนแถวนี้มันก็ไม่มีแล้วครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมกลับบ้านเลยแล้วกันเนาะกลับบ้านแล้วก็เดี๋ยวจบ part นี้เลยแล้วกันเพราะว่าภารกิจเรา fail นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะจับก็น่าจะเป็น part หน้าแหละนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรา warp กลับบ้านเลยแล้วกันเนาะทุกคนไปฮะโอเคทุกคนถึงบ้านแล้วนะฮะแหมแอบเสียดายเหมือนกันที่รอบนี้เราจับเจ้าแอนกิโลไม่ได้ นะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับ part หน้าเราต้องจับได้แน่นอนเอาล่ะทุกคนนะครับสำหรับ part นี้ผมคิดว่าผมน่าจะจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะนะครับแหมพาราซอตัวนี้อยากออกกล้องด้วยโอเคครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชมกันนะครับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจของผมด้วยนะครับนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เลยนะฮะสำหรับ part นี้นะครับผมต้องขอตัวไปก่อนนะแล้วเจอกัน part หน้านะครับสำหรับวันนี้ bye จ้าเจอกันครับ